ขอบคุณครับ
เอาฟัง
กาแฟ
โอเค
กาแฟจากมือนะ
เหลือบใจ
มันต้องกดกดติ๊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 ดมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งค่อยๆวิ่งขึ้น มันไม่สาย
เปิด อันนั้น27บ่26บ่
อะไร จริงๆมันต้องขึ้นไปจนไหนนี่ไม่ใช่เหรอ มันสวยทำดู
ติงหาเนี่ยนะ
มันกดทีละอันมันก็จะขึ้นเลยหนึ่ง สอง สาม
ว่าอันนี้มันมีแต่ลง
นี่ไงมันจะลงจนสุดมันถึงจะขึ้น
เหรอ
อืม เห็นไหม
มันไม่ได้ฟังเสียงเลยบัดนี้
บ่ได้ฟังก็ลงตาหน้าก็ได้ดอก
อืมเย็น
มาแล้วลูกตานะ เดี๋ยวรออีกสักครู่
มันต้องขึ้นได้อีกไม่ใช่เหรอ
ขึ้นได้ยังไง
ไม่ได้ฟังนะลงไม่ถูกได้
เออน่ะ
ตามทุนคืนนะ
ยังไงมันก็โดนหัวโนเต็มเต็มอ่ะ
เอาลงข้างล่างมันหนาวไง
เออมันก็โดนตัวหัวโนเต็มเต็ม ปึ๊บ เออ
เอาไง
นั่นแหละ
เออ เนี่ยมันก็ลอยลงมาอีกเห็นไหมกด
มันทราย
อ๋อมันสาย
ยังไง
เอาเปิด
เดี๋ยว
ใครๆก็ไม่รักผม เออมันสายใช่
อืม
เอาแค่นี้เด้อ
อืม
542
อืม
นี่ เปิด
โว้ย
664
อยู่ๆอาหารเรื่องเสียตังค์
บอกแล้วไม่เชื่อ เตือนแล้วก็ไม่ฟัง
หกใบ10ใบ
คือบ่มีบ่
เอาอันนี้ไม่ได้เอาไม่ได้ยากเสียจะมือโอนเกมไม่ได้ยากเสียเจ
อืม
โอ้ยจริงเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาไป
ปลอดภัย
โอ้ยหก
เกือบ ดีนะปิ่นขึ้น
ทำเปิดให้ดูเอาดู ดู
พี่เบิร์ด เปีย
ตัว โอ้ย
นี่ยัง
มันอยู่ในพี่ แนวหนีบแนวหนีบพุ่นอ่ะอยู่พี่เวิร์ด
เก็บไปไว้ในไหนบ่
พุ่นเออ
งับหนีบเข้าไปหนีบเข้าไปโอ้คนแล้วมันเข้าไปส้นอยู่ทางในคนแล้ว
เออก็จะไปนั่งร้องโอดโอยโอดโอยอยู่นั่นดิ
เออโอ้
โอ้ยตีจ้าอีหยังหนีบ
หนีบขาเจ้าของกันสิว่าหนีบขาเจ้าของอีกอะ <laughs>
อะไรตามๆเหรอ
สองต่ำ
หกสองเอียว
สามต่ำ10ใบโอ้ยสองต่ำ10ใบยาวต่ำ10ใบ เป็น11 10 ใบมัน
สิบไปเฮือน
เอา เปิดดู ต้องออกให้ได้นะ
นั่น เล่นหกสอง
หกสามเอียว
ต่ำสามต่ำเอียวเต็งสามเป็นไง
อ่า คอยเล่นหกสองเอียวมึงไม่ออกหกสามเอียว เดี๋ยวก็ได้เต็งต่ำ
เต็งสาม บาย หกสะหกเอียว
หกใบ
คงไม่มีใครมายัดไส้ห้าใบหรอกมั้ง
หกใบ
เพราะว่าพระเอกไปเขย่าแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
จะมือละ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สามต่ำ 10ใบ
10 ใบตามเอียว10 ใบ
เจ็ดสิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
เต็งต่ำ 10ใบ
มาทำคิวสันๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 2 3 4 5 6 7 8 9 30เดี๋ยวต่ำ
อ้าว ก็พูดถึงแต่สามต่ำสามเอี่ยวไว้พูดมันก็ไม่ใช่เด้
เดี๋ยว
มีเต็งต่ำบ่
มี
ของก็ยาวเต็ม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 9 10
เอามาใส่เต็งหอเด้อ
บ่แม่นเพิ่นยังมาเต็งสี่
เต็งสี่
สามต่ำ
เอาแม่
ก็เต็ง
อีหยังนี่
เต็งต่ำบ่ไปเสร็จเต็งสี่ 1 2
ต่ำ ของเจ้าของเลย
พี่
มาเอาแหม่
3 4
ว่า
เอาแหม่
5 6 7 8 9 10
ซ้ำต่ำหนูก็เลยนึกว่าซ้ำต่ำ
ทวงสามต่ำกันเจ๊
อ๋อ
9 10 4 5 6 7 8 9 10 5 6 7 8 9 10อ่ะมันไหวหาไม่ยังนับเงิน
เลี้ยวไป
อ่ะ ฟัง แล้วเบิดยัง
ตายไปอยู่
แล้วแล้ว
เดี๋ยวแล้ว ให้เลี้ยวไปเจ้าเลี้ยวให้มันนอนแองแมงเขาก็เลยว่ามันลอยมันลอยมันเลยนอน เอามาทิ่มซะเจ๊
มันนั่นคือเก่าเนี่ยทีมก็เป็นคือเก่าใส่ก็ใส่ได้
ทิ้งเนี่ย ทิ้งเลยไหมมาทิ้งคือเขา
เขาใส่เขาก็ใส่ได้
เออ
เพราะมันเป็นแนวทุกอัน
เออ ว่า แต่งี้คิดพอเกี่ยวว่ามันลอยนอนเลี้ยวไปมันก็นอนแองแมงอะนะ
โอ้ย 63 63
ยัง หกสาม
จานบิน
ใส่52มันบินมากเลย เอาหกมาเต็งตามอีกเนี่ย กันไปก่อน ยากกว่า ไม่ยากก็เปิด
งั้นบอกไว้นะแต่เฮียตอนนี้มันให้
การใจเลยเจ๊
อ๋อ
นิ่งยัง
นี่ฮะ
คันนิ่งแล้วก็เปิด ชม
โอ้ยตายโอ้ยอยาก่ได้หก
แน
6 4 2
สูงเต็งหก
ดู
6 4 2
เต็งหกมาเจ๊จ้า
ดิอยากกระเสียบ่ มันยังมาแทงหาที่สองบ่เลย
ถ้าหกไม่มาจอดเลย
สาวใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เห็นซองกับสี่แล้วนะนี่นึกว่าจะออกสองต่ำซะแล้ว
สองกับสี่ยังมาออกสูงซื้อเนาะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เฮ็ดกาแฟไป
6 สูง
ใส่นม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5
ใส่ตู้เย็นไว้มันแซ่บดี
ต้องเหลือกี่ใบ
6 7 8 9 10
คนละ10
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 อ่ะ
อ่ะหกสูงโอ้ย เต็งหก ปึกหนึ่ง
1 2 3
เต็งหกปึกหนึ่งเนาะเดี๋ยวปึกหนึ่ง
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20 บาสพอดีฟิตเลย
ปึกที่สอง
ขอบคุณค่ะ
อิหยังล่ะ
เดินแดมของคำดีเนาะ
63เนี่ยเจ๊
เอาหาต่ำก็หาเอียว
นิ่งยัง คันนิ่งแล้วก็เปิด
นี่อักเดียว หนึ่งสองสาม สี่ห้า
อืม
เอาไปใส่หกสูง
ใช่หกสูง ติงว้าว
เต็งหก
เต็งเต็งหกหกสูงเต็งหก อ่ะเปิด
โดนแล้วเจ๊เอ้ย
เปิดแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอ
ปื๊ด้สี่ห้าหกเอาถึง
ย
หกสูงเต็งหกหนึ่ง
เบิดเลย
ถือไปเลย
สอง
พอเราว่าสี่ห้าหกมันติ่มแล้วเราเอาไปใส่หกสูงหมด
สาม ห้า นี่อยู่หกสูงอันเต็งหกเนาะ กินกิน
ตาเป็นเอ็ดเต็ด
กิน ของเก็บเบิดวะ
เมียน
30,000
กินเขาทา <laughs> หิวแล้ว
60,000 90,000
แสน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ100,000 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ120,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
120,000
เจ็ดแปดเก้าสิบ140,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ160,000หนึ่งสองสามสี่ห้า
แสนเจ็ด
170,000
76,000
176,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16
สอนงานมันกินแล้ว
17 18 19 20 21 22 23 24
แสนเจ็ดหกพัน
25 26 7 28 29 30 31 32 34 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 1 52 53 54 55 6 57 58 59 60
มันได้หมกไก่ แกอุตส่าห์ไม่กินเหรอ
61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76เอา76,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เหลืออีกแสน
เจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
เออเพื่อนมาเขาอะ ยังไง
1 2 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 40 1 42 43 44 45 46 47 48 49 50 1 2 3 4 5 6 7 8
มันยังว่าแบบไปเสือ
ได้ไรไปได้เจ๊
5 9 60 61
ฮะ
ได้ไรไปได้
62 3 4 6 5 6 6 7 6 8 6 9 70 71 2 73 74 75 76 78 79 80 1 82 83 84 85 86 7 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 แสนไป
170,000 170,000ไปใจหมกไก่เข็มหมเจว่าเข็ม ซื้อมาสาม
นะ ฟังนะ สองห้อง
หิวข้าวปะ
สงสัยพยาธิหลายวะ
หิวข้าวปะ
กินแล้ว
อ๋อทำไมของ
พยาธิมันอิ่ม
ไป
อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น ไม่เคลื่อนย้าย
ป๊าดไม่ถูกซ้ำ
สี่สองเอียว หนึ่ง สอง สาม
มีแต่อีสานถือ
สี่ห้า หก
ฉันว่าจะเด่นห้าสีเอี่ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่
ไปกินหมกไก่คือว่าแสบกันเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กูมื้อนี้ ไม่ใหญ่นะบ่อยู่นะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไป
จะเราไปใส่ คนใหม่มาหมก
หกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ลูกเจ๊ได้คนเดียว
ได้คนเดียว
หกใบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้คนเดียวก็เพียวแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้ 60,000 80,000
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอเค คนสวยบ่อยู่
อืมคนสวยไม่มาเอาตังค์
เอาฟัง
เราตั้งคือเสียจริง
นั่นยังไง
<laughs> อะไรก็ไม่รู้
หนึ่งสองสาม คือเป็นจากซาน อันนี้สี่ใบป่ะ
อืมโอ้สองเอียวให้หน่อยเจ๊
สองเอียวป่ะ
สองเอียว
สองเอียว
ไป
ห้าสองมาพี่ห้าสอง
เจ๊เปิด
นั่น
เอ้ยสองสามสี่
สองสามสี่
บอกอะ
น่าจะต่ำไหนวะต่ำสอง
ตามสองนี่ดิ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใส่ของเจ็ดตัวอะไรเนี่ย
เจ๊ถูกอีกแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หานี่มันบ่
ของค่อยมีต่ำสองอันเดียว10ใบแค่นั้นเนี่ย
โอเครู้เรื่อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ30,000 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000 90,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
120,000
120,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
160,000 อ๋อ160,000
120,000 แล้วก็
แสนแปดแสนหก
160,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า160,000เป็น 190,000 196,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่6,000
เก้าสี่36 6,000 190,000
เหลือ190,000
เหลือแสนเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอามาทางนี้ก่อนนี่
อันนี้เท่าไหร่
เนี่ย10ใบ
สิบใบใช่ไหม
อ่ะนี่ไปก่อนก็ได้อ่ะ
ก็จ่ายมา 20ใบเออขี้เกียจรอนาน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
190,000
ดื่มน้ำต่อเลยเว้ย
แปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 1 32 34 35 36 7 38 39 40 41 42 34 45 46 47 8 49 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 7 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 7 8 9 90เหลือ100,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ตามสางสวรรค์ ตอนว่านหอดมือนี้
11 12 13 14 15 16 7 18 19 30 31 32 33 4 35 36 37 38 39 40 1 42 43 44 45 46 7 48 49 50 52 53 54 55 6 8 9 60 1 62 3 64 65 6 7 8 9 70 71 72 73 74 75 76 77 8 9 80 71 82 83 84 85 86 8 9 90 92 93 4 95 6 7 8 9 100โอ้ยนับจนเมื่อย จะแทงถึกดีแท้เจ๊
เธอเหนื่อยไหมนับ
สองเปิดแล้ว
ตอนที่ฉันนับให้เธอฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน
เราได้ทีละ20,000 30,000เจ๊200,000
180,000 190,000
อืมพระเอกเปลี่ยนลูกแล้วบัด
บ่ไหวแล้ว
เอาไว้ เจจัดหนัก
ถึกหลายๆ
โอ้ยเอามาเยอะลูกนี้ไหม
ถึกหลายๆก็เสียเงินตัว
เอาตังวางไว้ให้โลดเด้อบัด
ต้องเอาเงินคืนแล้ว
ต้องดูดีๆมันก็ได้คือกันล่ะ
ต้องเอาเงินคืนแล้ว บ่ไหวแล้วเสียหลาย
อืมเอานี้ก่อน
6 3ไป
ลงหลายๆลงหลายๆลงหลายหลาย
พอพอพอก่อนดูก่อน
เอาหกมาเต็งห้า หก10 ใบ 6 5 6 ใบ 6 3 6 ใบ 4 2 5 3
โอ้ยตาย
5 3 2
ได้แต่53
5 3 6อย่าง5 3 2
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ออกสวยแต่ได้ไม่ได้ตังค์
แทงให้ดู
1 2 3 4 5 6
แทง 5 4 2 4 5 2
7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5
มีเล่น 653 ออก 532
7 8 9 10ไป ไอ้โลกคือว่าออกกูวะคือออกแต่
มันนี้มันบ่คู่ว่ะ
เรียง
ขนาดเด็ก เคยคู่มันยังบ่คู่
ดังแล้วดังแล้ว
ล้างเนื้อไก่ไว้ออก
ดังแล้วดังแล้ว
เอาก่อนเหมือนเดิมเนี่ย 63เจ๊
สาม
ปวดท้องอ่ะ
ปวดท้อง
อืม
หกสาม หกสูง
ยกได้หน่อยป่ะ
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
ใส่ตามเอว
ได้
ไป แต่ว่าติ่งหาได้มาก
อืม
หาสามเอว
เอาเปิดมันสิสนกัน
อืม แย่งกันเบิดแล้วบัดนี้
ตีดตดตดนานเห็นบ่
อะไรล่ะ
เสียแหละอีสาน่
นั นหกห้า
หกห้าสอง
หกสูงด้วยไม่เป็น 653
หนึ่งสอง
หาสูงจะใบเมื่อกี้
สาม สี่
ห้าสูง
ห้า
เท่าไหร่บ่ะ
เต็งห้าเท่าไหร่
10,000
หนึ่งสองสาม
หกสูงเหมือน10 ใบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืมเสียอะไรไปใส่
แล้วก็หกหาหกใบ
สิบ
16
แล้วก็ยังอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เสียอะไรไปบ้างอ่ะ
เป็น 16 ใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งห้าไป
มัน 19ใบนะ
ห้าสอง 30,000
เอาไปเลยเด้อหกหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ได้เงินแล้วจะไปเข้าห้องน้ำก่อนด้วยบัด
สิบเก้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบได้เงินหรือตามทุนคืน
เออได้อยู่ล่ะ
ได้อยู่บ่
เราบ่ค่อยเสีย
แมน
ติโท พากัน แทงแม่นเถอะ
ใส่หาสูงมาหลายครั้งนะ
ฮะ
ใส่หาสูงมาหลายครั้งนะ
เอาเนี่ย
ว่าก็สิได้
หกสูงเต็งหกพ่ออยู่ที่ใคร
ไม่ได้เอาเอาแต่ห้าสูงอย่างเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เต็งหก
บ่แล้วเจ้าก็คือบ่เอาให้เขาเจ้าโลดหกสูงเต็งหก
บ่ลืมบ่ลืม ได้เงิน5,000
ขอไป